นี่คือคมมีดอทำให้สันหนาและคมบาง ทรงพลังอำนาจ นี่แหละคือดาบ แกนกลางตรง มีคมสองด้าน ปราดเปรียวว่องไว เรียกว่ากระบี่ ท่อนไม้ที่ไม่มีคมมีดอ เรียกว่ากระบอง ถ้าด้ามจับเล็ก แต่ปลายใหญ่ เรียกว่าพลอง ถ้าใส่หัวเหล็กส่งกรวยเข้าไป คุณก็จะได้หอกทำให้หัวหอกกว้างและหนาขึ้น เพิ่มคมข้างเป็นรูปจาน เรียกว่าทวน ด้ามไม้สั้น ติดใบมีดหนาคือขวาน ถ้าคมกว้างเป็นรูปจาน ปลายงอนขึ้น นั่นคือง้าว ไม้หุ้มทองแดง ติดใบมีดโค้ง ปลายมีสามคม และหลังเป็นสัน นี่คือตะขอ ด้ามไม้มีหนามแหลม และสองง่ามหมอคือสามง่ามกลางยาว
ถ้าหนาม
ส่วนท้ายแหลม เรียกว่าคราด ถ้าส่วนที่ใช้ตีต่อกันเป็นข้อ พลิ้วไวดังงู เรียกว่าแส้ ถ้าเป็นเหลี่ยม ทั้งสั้นและหนัก เรียกว่าเจี่ยน ท่อนเหล็กติดลูกตุ้มปรอท นี่คือค้อน เชือกผูกค้อน เหวี่ยงดังดาว คือค้อนดาวตก ถ้าติดมือเหล็กบนท่อนเหล็ก เรียกว่าจั่ว ไม้สั้นติดด้ามจับขวาง ก็คือทอนฟ้า
ยินดีด้วย
คุณประดิษฐ์ 18 ศาสตราวุธ อาวุธ 18 อย่าง บ้างก็ยาว
บ้างก็สั้นบ้างก็อ่อน
บ้างก็บ้างก็
บ้างก็
ต่างก็มีดี คนละอย่าง